YG เอาแน่นอนไม่ได้ ไม่มีแผนให้ BABYMONSTER สำหรับการออกรายการเพลง ทางด้านวงรุ่นพี่ BLACKPINK ชี้แจงว่ากำลังคุยหารือกันอยู่ เรื่องประเด็นการต่อสัญญา แฟนคลับงง YG คุยกับใคร ทำไมหาคำตอบไม่ได้สักที ทำเอาชาวเบมอนและบิงเดากันไม่ถูกเลยทีเดียว เพราะทางค่าย YG ตอนนี้เป็นที่แน่นอนไม่ได้เลย เริ่มเปิดกันด้วยประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันมากที่สุด และไม่พอใจกันมากที่สุด จากการเดบิวต์การเปิดตัวของวง BABYMONSTER วงน้องใหม่มาแรงจากค่าย YG Entertainment ที่เพิ่งเดบิวต์ปล่อยเพลงกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หรือเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย เป็นการเปิดตัวด้วยแนวเพลงที่ปังมากกับสมาชิกทั้งหมด หก คน ประกอบไปด้วยชิกิต้าหรือแคนนี่ อาซะ โรราหรืออีดาอิน แพรพาริตา รุกะ และรามิหรือฮารัม โดยก่อนหน้านี้ทางค่าย YG ก็ได้สร้างกระแสให้ทัวร์ลงไปแล้วรอบหนึ่ง กับประเด็นที่ได้ออกมายืนยันหลังจากที่แฟนคลับสงสัย ว่าอาฮยอนหายไปไหนทำไมไม่เจอเข้าตึกหรือเจอซ้อมกับเพื่อนๆเลย จนได้ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาอาฮยอนได้มีการเตรียมตัวมาพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆ แต่เนื่องจากปัญหาสุขภาพจึงได้มีการตัดสินใจอย่างรอบคอบ หลังหารือว่าอาฮยอนจะพักดูแลสุขภาพเพื่อกลับมาอย่างเต็มที่ทำเอาแฟนๆเสียดายกันไม่น้อยที่อาฮยอนจะไม่ได้ร่วมเดบิวต์ด้วย เนื่องจากเจ้าตัวเป็นถึงตัวเต็งที่สุดตั้งแต่มีการฝึกฝน ทั้งร้อง เต้น แรป จนหลายคนบอกเลยว่าเปรียบเสมือนกับเจนนี่แบล็คพิงค์หลังจากที่ยืนยันคอนเฟิร์มแล้วทำให้วง BABYMONSTER ต้องเดบิวต์เหลือเพียง หก คนเท่านั้น กับการเปิดตัวเพลง Batter Up เปิดตัวออกมาแล้ว สอง วัน ล่าสุดมียอดวิวมากกว่า สี่สิบ ล้านวิว ขึ้นแซงสถิติอื่นๆมากมายแล้วในตอนนี้ แม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงของแฟนคลับระหว่างทั้งสองฝ่ายในเรื่องการปล่อยเพลง บางก็มองว่าเป็น เอ็ม วี ที่อลังการมาก เสื้อผ้าหน้าผมเข้ากันกับเด็กๆทั้ง หก คนส่องประกายเฉิดฉายได้เป็นอย่างดี นอกจากความสวยงามของแต่ละคนแล้วสถานที่การถ่ายทำ เอ็ม วี ก็จะเต็มไม่แพ้ใคร vocal และแรปได้ทำกันเต็มที่หนักมาก เก่งไม่แพ้กับเหล่ารุ่นพี่เลย แต่อีกฝั่งก็ได้มองว่าเพลงมีความเป็น YG เหมือนเดิมมาก ไม่มีหนีหรือแหวกแนวไปทางไหน ไม่พ้นสไตล์ของโครงสร้างเพลง และการใช้เสียงร้องสไตล์การแรปถอดแบบมาจากศิลปินรุ่นพี่เหมือนเดิมไม่มีผิด ไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองกันมากสักเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เพลงถูกปล่อยออกมาแล้ว สอง วันข่าวเรื่องการโปรโมทของวง BABYMONSTER กับเงียบผิดปกติมาก หากเป็นวงอื่นหรือค่ายอื่นจะต้องเดินสายการรายการเพลงต่างๆ มีการโชว์ตัวให้ได้เห็น มีตารางให้อย่างชัดเจน โปรโมทวงและผลงานเหมือนกับวงอื่นๆ แต่ทาง BABYMONSTER กลับเงียบมาก ทางนี้ทางสำนักเกาหลีใต้ได้มีการออกมาบอกด้วยว่า ตอนนี้คนให้ความสนใจ BABYMONSTER กันเป็นจำนวนมาก วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ทาง YG ได้แจ้งให้กับ ที วี Report ว่าไม่มีกำหนดการออกอากาศเพลงสำหรับ BABYMONSTER ตารางงานเฉพาะของ BABYMONSTER จะประกาศทันทีที่ปล่อยเพลงออกมา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขากำลังเตรียมการโปรโมทและติดตามผลงานของเพลง ไม่มีการ showcase เปิดตัว ไม่มีการพา BABYMONSTER มาเต้น challenge ไม่มีการโปรโมททั่วไปทั้งในเกาและต่างประเทศ ไม่มีงานแถลงข่าว ไม่มีเบื้องหลังให้รับชม ไม่มีคลิปท่าเต้นของเพลงให้ได้ชม ไม่มีข้อมูลติดต่อระหว่างเบมอนและแฟนคลับ ไม่มีการออกรายการเพลง ซึ่งทั้งหมดนี้ปกติถ้าเป็นวงอื่นเดบิวต์ใหม่ๆ จะต้องเดินสายการโปรโมตตัว เพื่อเรียกคะแนนตกขนเข้าด้อม แต่ต่างกันกับทาง BABYMONSTER ที่เงียบกริบผิดปกติทำเอาแฟนคลับคาดเดากันไปต่างๆ นานา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอาฮยอนยังไม่ได้กลับมาร่วมวงด้วย จึงเลี่ยงการเดินสายโปรโมทหรือไม่ เพียงแค่ปล่อยเพลงออกมาก่อน เพราะคนเรียกร้องกันมาก ส่วนเรื่องการโปรโมทต้องรออาฮยอน โดยอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนใหญ่จากทางโซเชียลเท่านั้น ยังไม่มีอะไรมายืนยันชัดเจน มาต่อกันทางด้านฝั่งรุ่นพี่กันบ้าง อย่างแบล็คพิงค์สี่สาว จีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ที่คลุมเครือกันอย่างสุดๆ ทำเอาชาวบลิงค์ต่างเฝ้ารุ้นรอคอยคำตอบกันอยู่ทุกวัน แต่ทาง YG ก็ตอบแต่เพียงเดิมๆ ล่าสุดได้ออกมาอัปเดตอีกครั้ง โดยทางเว็บไซต์ข่าวเกาหลีได้บอกว่า บนเว็บไซต์ของ YG โปรไฟล์สมาชิกการต่อสัญญาของคนที่หมดอายุได้หายไปแล้ว ส่วนของทางแบล็คพิงค์ยังคงอยู่ พร้อมทั้งได้ยืนยันกับทางสื่ออีกครั้ง ว่ายังอยู่ในระหว่างการเจรจา ซึ่งแน่นอนคือคำตอบเดิมๆซ้ำๆ ตั้งแต่วันหมดสัญญาจากทางค่าย YG ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้ชาวบลิงค์กันได้สักที ในขณะที่เรื่องนี้ทั้งโลกกำลังให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อย และหุ้นก็ร่วงดิ่งลงไปอย่างรวดเร็ว อีกทางล่าสุดได้มีคนเจอลิซ่าแบล็คพิงค์ไปร่วมเข้าชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับนิวคาสเซิลที่สนามปาร์เคสแพงเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำเอาหลายคนงงกันหนักมากว่า YG กำลังเจรจากับใครอยู่ ในเมื่อลิซ่าโผล่ไปเที่ยวที่ต่างๆมากมายยังไม่มีอะไรลงตัวกันสักที เรื่องนี้ยังคงเป็นที่จับตามองกันอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดบิวต์โปรโมทวง BABYMONSTER หรือการต่อสัญญากับทางค่ายจากวง BLACKPINK ทางนี้ต้องรอทางค่ายออกมายืนยันด้วยตัวเองกันอีกที